สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ๋า กล้องข่อยก็เป็นสีเอียงเนาะพี่น้อง ข่อยหันมาทางนี้ เป็นจั่งใดล่ะ เป็นเอียงๆ พี่น้อง ข่อยสิพาหมู่เจ้าไปตำแจ่วเนาะ ไปเฮ็ดแจ่วกินค่ะพี่น้อง กินกับต้มหัวปลาไน ลูกข่อยซื้อมาเมื่อคืนนี่จ้าพี่น้อง ไปจ้า ไปตำแจ่วนำกัน แจ่วพริกดิบเนาะค่ะพี่น้อง ปะปะปะ พี่น้อง ข่อยสิเอาไปขั่วเนาะ ขั่วซะก่อนจ้าพี่น้องจ้า จ้า ข่อยกำลังขั่วเนาะจ้าเนาะ แล้วให้มันสุกซะก่อนจ้าพี่น้อง จ้า ข่อยสิเอาต้นหอมขั่วใส่นำเนาะ มันจั่งหอมจ้าพี่น้อง นี่ต้นหอมเนาะ เห็นบ่จ้าพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องจ้า ตะแคงให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ปิดก่อน ข่อยหนวกหูข่อย เอาอัน ตำไปเลยพี่น้อง ตำจ้าพี่น้องจ้า ก็สิใส่ปลาแดก ใส่ปลาร้าดิบ เอามาจากยโสค่ะพี่น้อง บ่แม่นปลาร้าต้มเด้อ ปลาร้าแบบเป็นโตนะ เป็นปลาเข็งค่ะ ปลาเข็งปลาหมอแหละค่ะพี่น้อง ปลาเข็งหรือปลาหมอเนาะค่ะเนาะ ตำให้มันแหลกก่อนจ้ะพี่น้องจ้า ก้มลงมาใกล้เป็นตาอันอิหยังเกาะ เป็นตาบักพริกกระเด็นเข้าตา ว่าค่ะพี่น้อง งัดลงมาอีกจักหน่อย นี่ กล้องมันบ่ได้นะ ตำให้มันแหลกๆ มันจั่งแซ่บค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ใส่ปลาร้าค่ะบาดนี้พี่น้องจ้า บ่มีหยังหลายเด้อค่ะพี่น้องจ้า นี่ปลาร้า แต่พ่อแต่แม่กินเนาะค่ะ บ่ใส่หลายดอกค่ะพี่น้อง ใส่ประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ จักหน่อยหนึ่ง <laughs> แม่ครัวบ้านนอกเป็นคนแบบ มีจักหน่อยนำ พอค่ะพี่น้องจ้า ใส่น้ำมะนาวจักหน่อยค่ะเนาะพี่น้องเนาะ หิวข้าวแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ยังมีคลิปกินอยู่เด้อค่ะพี่น้องมีคลิปกินอยู่ แซ่บๆอยู่ค่ะนะพี่น้องเนาะนี่ มีบักนาวใส่บ่ต้องส้มปานใดหรอกค่ะพี่น้อง แจ่วจั่งสิบ่ต้องส้ม ใส่ปลาร้าเจ้าของเฮ็ดไปจักหน่อย ขึ้นไป พี่น้อง ปลาร้าปรุงเนาะเจ้าของเฮ็ดเองพอแล้วพี่น้อง ตำจ้าพี่น้องมา ชูรสก็ใส่ไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง บ่ใส่อีหยังหลาย อย่างมันเค็มเนาะพี่น้อง เพราะว่าใส่ตัวนั้นไปแล้วเนาะ ตำแจ่วกินกับต้มหัวปลาค่ะพี่น้องจ้า หาถ้วยมาใส่ ถ้วยน้อยๆ แจ่วเนาะค่ะพี่น้องจ้าแจ่วพริกดิบ ใส่ปลาร้าสดๆนะคะ ใส่ปลาร้า เนาะค่ะแจ่วเนาะ